สวัสดีครับ พามาดูการปูกระเบื้องนะครับผม เป็นกระเบื้องผนังนะครับผมเป็นกระเบื้องที่ปูตกแต่งหน้าบ้านนะครับผม มาชมมาทำให้ลูกค้านะครับผม การปูก็ง่ายๆเอง เราใช้ปูนกาวรีดอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าผนังฉาบได้ดิ่งได้ฉากแล้วนะครับผม มาชมการปูกระเบื้องผนังวันนี้ นะครับผม ครับ ก็ ปูแบบบางเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าผนังเราฉาบได้เราใช้ปูแบบบางเลยนะครับ เคาะใช้ค้อนยางเคาะนะครับผม ระดับก็ถ่ายดีดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราปูจากบนลงล่างนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ใช้แค่3แผ่นนะฮะ3แถวนะฮะ ครับผม ใช้3แถว ความสูงอยู่ที่90นะครับผม3แถวก็เสมอวงกบพอดีนะฮะ ไม่มีเศษนะครับผมข้างล่างก็จะมีการปูพื้นขึ้นมาอีกก็จะพอดีกับตัวผนังที่เราปูเลยนะครับผม อยู่ที่5เซน ใช้ปูนกาวปูนะครับผม ตกแต่งหน้าบ้านนะครับผม ใครที่ต้องการปูกระเบื้องตกแต่งนะครับผมก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะ นี่นะครับผม ถ้าผนังมันปู ได้ก็ได้ง่ายนะครับผมไม่ต้องใช้ปูนหนา อยู่ที่การสะดวกของช่าง ว่าเราจะปูแบบไหนนะครับผม การรีดปูนก่อน แล้วก็วางเข้าไปเลยนะครับผมใช้มือเคาะแล้วก็ค้อนปอน เป็นค้อนยาง สะดวกง่ายนะครับผมในการปูนะครับผม นี่ฮะผม ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ตัวจัดร่องนะครับผมเพราะว่า มัน ไม่ต้องใช้นะครับผมกระเบื้องชุดนี้นะครับผม ถ้าเราฝีมือแล้วไม่ต้องใช้นะครับผมนี่ครับการใส่คิ้วนะครับผม ระหว่างคิ้วข้างบนด้วย ยัดเข้าไปเลย นะครับผม แถวแรกได้แล้วนะครับผม นี่ก็เป็นแถว2นะฮะ แถว2นะครับผมก็ปูเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นแนวเหมือนกัน
Lấy đồ hả?
ปูลงล่างเลยนะครับ
Kia lấy đồ.
นี่
Kia có gì? Không làm được.
ครับผมก็คอนยางเคาะนะครับผม อยู่ที่ช่างจะถนัด ใช้ไม้ก็ได้นะครับผม แถว2นะครับเนี่ยจับวางเลย ถ้าผนังได้เราก็จะปูง่ายนะครับผม ปูง่ายปูบางเลย เนื้อปูนไม่หนานะครับ งานก็จะเร็วด้วยนะครับผมถ้าผนังเราฉาบได้นะฮะ
Ba
เราก็ทำไป ง่ายสะดวกกับการทำงานด้วยนะครับผม
เราเขาอุ่น จากบ้าน ถูกตรงเลย
นะฮะ
ตรงไหนไหน จากไหนที่เป็นเจนาตอนไหน ที่โตบ่ทำเราไปได้ไหน เนี่ยบ้าบ้านี่
ก็ลองทำตามดูนะครับผมให้เราฉาบผนังให้ได้ มันก็จะเร็วในการทำงาน
หมดมันนี่
นะครับ
จับหนักนะ
สะดวกง่ายนะครับผม กระเบื้องตัวนี้เป็นกระเบื้องลายหินทรายนะครับผมแต่เป็นตัวกระเบื้องนะครับผมไม่ใช่หินทรายนี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เหลือแค่ยาแนวนะครับผม ยาแนวก็จบนะครับผมนี่ฮะการตกแต่งหน้าบ้านนะครับเพิ่มความสวยงามนะฮะใครที่สนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเรามีทีมงานจัดให้นะครับผมสวัสดีครับ